เรียนเหรอ
หนูนอนไม่ค่อยหลับ
นอนไม่หลับ เป็นไร
กลางคืนมันในหูมันวิ่ง วิ่ง
วิ่งในหูเหรอ เอาเด็กอธิบายเลย วิ่งตรงไหน วิ่งมากี่วันละ วิ่งมากี่วันละ
วิ่งมา 2-3 วัน
2-3 วันแล้ว
นั่งสมาธิไม่ได้เลย หรือว่าจะปวด มันก็มีเด็กหนึ่งก็ประมาณสอง
มันไม่แก้ให้ใครเนี่ย
เด็กหนึ่ง
กุมารสองชูชกหนึ่ง
ชูโชคเหรอ
สี่
สี่ดวงวิญญาณครับ
บาเจ็บเลยเจ็บทั้งตัว
วิวตรงไหน
โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เข้ามาใกล้ๆ
โอ้ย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  โอ้ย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 
ไม่ครบหลวงพ่อเยอะ ไม่ครบหลวงพ่อเยอะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
เอาบัตรคิวกันมาเป็นแถว
ไป หายไปโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ย โอ้ย
หลวงพ่อก็ไม่ได้พักสักทีอ่ะ
ถามมา เก็บไหน
ชันเข่าขึ้น
ชันเข่า โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เจ็บ โอ้ยโอ้ย พอพอพอ ไม่เจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ พอแล้วพอแล้วไม่พอแล้วไม่พอแล้ว พอแล้วไม่พอแล้ว เจ็บ เจ็บหลวงพ่อ
เป็นอะไรอีก
ไม่เอาแล้ว
นะ
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเจ็บ เจ็บ
มานี่ก็เจ็บ
เคยถูกแบบของเขาทำของใส่ด้วย หลายปีแล้วไม่รู้ออกหมดยัง
ใครทำสอง
เคยถูกเขาของทำใส่ด้วย
เคยถูกเขาทำของใส่ด้วยหลายปีแล้วครับไม่รู้ออกหมดหรือยัง
ของ ปีแล้ว
ยังไม่ออกหมดหรอก
เจ็บ
ยังอยู่เลยเจ็บมากเหรอ
เจ็บ
กลัวป่ะ
กลัวเปล่า
ไม่กลัวไม่กลัวอยากให้หายบอกพ่อ ตรงไหนเยอะตรงไหนเยอะ
ไม่
ตรงที่เดิมไหม
ก็ตรงเดิมนะเนี่ยอยากให้หายเพราะมันจุดตรงนั้นจุดสำคัญ
ไม่ดี
ฮะ
ถ้าอยากให้หายก็อย่าหนี
เดี๋ยวทำไมต่อเดี๋ยวนะ
นอนลงไปเลยชันเข่าไว้นอนลงไปเลยนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
อืม
โอ้ย เจ็บจังหลวงพ่อ หมดยัง
มันจะหมดได้ยังไง
เบายังอ่ะ
ยังช่วยจะเจ็บใจ ไม่ใช่
เบายัง
ก็เห็นว่า
ก็ได้
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วหมดแล้ว
กินน้ำมันไปเยอะ
กินเลย
สว่างไปได้อย่างนี้ น้ำมนต์นี้จะเย็นต่อเมื่อวิญญาณที่ดีขึ้นธรรมะวิญญาณที่ร้ายน้ำมนต์นี้จะกลายเป็นน้ำกรด